ตอนก็บ่ประหยัดอีก เทิงไข่เทิงเลือด ใส่ครบสูตรเลย เสียดายแต่เลือดแบบมันอยากเป็นฟอง มีเลือด มีหมักถั่วงอก มีไข่ครบสูตรเลย ขัวหมี่ ขัวหมี่
ขี้ไหลเว้ย
ผักกับหอมป้อม นี่มีแจ่วพร้อมนี่
คือว่าบ่อาซีติ๊ก
นี่มีแจ่วพร้อมนี่
สิโทรเองนะ Messenger หั่น
แจ่วหมักถั่วดิน มีแจ่วพร้อม มีแจ่วพร้อม ใส่จานแล้วก็คนกับแจ่วเนาะ ก็จัดการลุย ใส่จานแล้วคนกับแจ่วแล้วลุย หอมป้อมก็มี ไผอยากเด็ดใส่ก็ใส่อีก กินแบบนี้แซ่บ เคยกินตอนเรียนมัธยม โอ้ย คิดฮอดอดีต
หวนคืนอดีต
ความแซ่บบ่ให้ว่า มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องมามามา
ก็เว้าออกสื่อเลยตุ๊กตามาก
ความใหญ่ กระถาดบักใหญ่เนาะ ขัวใหญ่ ขัวใหญ่ใหญ่ ขัวหลายหลายโลด
ตุ๊กตาเคยกินมาแต่น้อยน้อย
ใส่น้ำแจ่วหมักถั่วดินแล้วเราก็คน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 จัดการ แซ่บบ่ให้ว่าเนาะ แซ่บสุดยอดเลยแบบนี้ ไผบ่ทันเคยลอง
แนวนี้มีคนเบิ่งอยู่เด้อ
ไผบ่ทันเคยลอง ลองจัดการโลด เฮ็ดแบบนี้แซ่บหลาย ขัวกินซื่อซื่อบ่แซ่บเดะ ต้องมีน้ำแจ่ว มีผัก คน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 เลยบาดนี้ ความแซ่บสุดยอด ไผขัวก็บ่สู้ฝีมือเราเอง เรามักแบบใดจัดการเลย
โซฝีมือเจ้าของ
ตอนบ่ต้องประหยัด มักตอนใส่ตอนหลายหลาย เสียดายบ่ได้ใส่ยอพี่น้องเอ้ย มียอก้อนใหญ่ใหญ่มาฝานฝานฝานใส่แฮ่งสุดยอดอีก ขัวหมี่บ่ต้องประหยัดตอน ใส่ตอนหลายหลายมันจั่งแซ่บ
เอาได้ไดนี่ คำแรก
คำใหญ่ใหญ่โลด คำใหญ่ใหญ่โลดมันจั่งแซ่บ
คำแรกแหกมานบ่เอาได้ข้อยกิน
อืม เอาเอาพี่น้องเอาเท่านี้แหละเด้อพี่น้องพี่น้องมามามากินนำกัน ขอตัวกินก่อน ขอตัวกินก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ